ชุดความรู้การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคที่จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อการดูแลและพึ่งพาตนเองของครอบครัวและชุมชน ในรูปแบบวิดีโอนี้ จัดทำขึ้นสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุ ใช้ศึกษา ทบทวนความรู้ความเข้าใจ ในการปฏิบัติกิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุ ไปจนถึงประเด็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญ 4 เรื่องได้แก่ ปัญหาการพลัดตกหกล้ม สุขภาพปากและฟันไม่แข็งแรง การได้รับโภชนาการไม่พอ และภาวะสมองเสื่อม เพื่อให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวหรือในชุมชนได้ใช้ เพื่อเรียนรู้ ทบทวน และฝึกฝนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานขั้นพื้นฐานทั่วไป ในการดูแลผู้สูงอายุให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วยเสริมสมรรถนะในการช่วยเหลือกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุในด้านต่างๆ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการดูแลสุขภาพตนเองของผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่ดีเหมาะสมตามวัย คู่มือนี้เป็นชุดความรู้ที่ง่ายต่อการทำความเข้าใจ และแนะนำวิธีปฏิบัติที่ฝึกฝนได้ด้วยตนเอง โดยแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อหลักด้วยกัน เรามาเรียนรู้คู่มือนี้ไปด้วยกัน ประการที่ 3 โภชนาการสำหรับผู้สูงอายุ การดูแลด้านโภชนาการและการจัดเตรียมอาหารสำหรับผู้สูงอายุ ควรมีความหลากหลาย ในสัดส่วนและปริมาณ และมีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมกับความต้องการอาหารในแต่ละวัน และสภาวะสุขภาพของผู้สูงอายุ การดูแลตนเองด้านโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุ ดูแลน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่ให้อ้วนหรือผอมเกินไป คือ มีดัชนีมวลกาย 18.5 ถึง 22.9 กิโลกรัมต่อตารางเมตร เพื่อสุขภาพดี ห่างไกลโรค สำหรับวิธีประเมินดัชนีมวลกายหรือ BMI ให้ทำดังนี้ ดัชนีมวลกายหรือ BMI น้ำหนักตัวหน่วยเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตร ยกกำลังสอง สำหรับผู้สูงอายุที่มีหลังที่ไม่ยืดตรง ให้วัดความยาวของช่วงแขนแทนความสูง โดยวัดจากปลายนิ้วกลางของมือข้างหนึ่งถึงปลายนิ้วกลางของมืออีกข้างหนึ่ง โดยให้ผู้ถูกวัดกางแขนทั้งสองข้างขนานไปกับหัวไหล่ และเหยียดแขนให้ตรง โดยใช้หลังพิงฝาผนัง ใช้หน่วยเป็นเมตร และคำนวณเป็นส่วนสูง โดยใช้สูตรดังนี้ ความสูงสำหรับผู้ชายเท่ากับ 44.31 บวกด้วย 0.72 หรือความยาวของช่วงแขน ความสูงสำหรับผู้หญิงเท่ากับ 49.01 บวกด้วย 0.69 หรือความยาวของช่วงแขน หรืออาจใช้ความสูงจากเท้าถึงเข่า knee height ใช้หน่วยเป็นเมตร และคำนวณเป็นส่วนสูงโดยใช้สูตรดังนี้ ความสูงสำหรับผู้ชายเท่ากับ 80.31 บวก 1.73 หรือส่วนสูงจากเท้าถึงเข่า ความสูงสำหรับผู้หญิงเท่ากับ 87.49 บวก 1.50 หรือส่วนสูงจากเท้าถึงเข่า การดูแลเส้นรอบเอวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือไม่เกินส่วนสูงหาร 2 รอบเอวหน่วยเป็นเซนติเมตร น้อยกว่าส่วนสูงหน่วยเป็นเซนติเมตรหาร 2 การดูแลเรื่องอาหารและโภชนาการ 1. อ่านฉลากโภชนาการ ฉลากหวาน มัน เค็ม หรือ GDA และสังเกตสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพหรือ Healthier Choice 2. ข้อปฏิบัติการกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี ตามหลักโภชนะบัญญัติ 9 ประการสำหรับผู้สูงอายุได้แก่ กินอาหารให้หลากหลายในปริมาณที่แนะนำตามธงโภชนาการ และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวและรอบเอวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยทั่วไปสัดส่วนโภชนาการดังนี้ ข้าว แป้ง 7-9 ทัพพี ผัก 4 ทัพพี ผลไม้ 1-3 ส่วน เนื้อสัตว์ 6-8 ช้อนกินข้าว นม 1 แก้ว น้ำมัน น้ำตาล เกลือ ใช้แต่น้อยเท่าที่จำเป็น ปริมาณความต้องการอาหารที่ควรรับประทานใน 1 วัน กินข้าวเป็นหลัก เน้นข้าวกล้อง ข้าวขัดสีน้อย สลับกับอาหารประเภทแป้ง เช่น ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ เป็นบางมื้อ กินปลา ไข่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ถั่วเมล็ดแห้งและผลิตภัณฑ์จากถั่วเป็นประจำ กินผักให้มากเพียงพอ กินผลไม้เป็นประจำและหลากหลายสี หลีกเลี่ยงผลไม้รสหวานจัด ดื่มนมรสจืด และกินอาหารที่ให้แคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูก หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง หวานจัด เค็มจัด ให้ใช้เครื่องปรุงที่มีเกลือเสริมไอโอดีน กินอาหารที่สะอาด ปลอดภัย และปรุงสุกใหม่ ไม่กินอาหารสุกๆ ดิบๆ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มรสหวาน ชา กาแฟ และน้ำอัดลม งดหรือหลีกเลี่ยงอาหารหมักดองและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์